สมเกียรติสีเมืองโขไปทำงานอินโดอยู่เกาะเบนจีนา เป็นคนไทยแต่ชื่อกัมพูชาซีแมนบุกรอมมาชื่อชัยยาบุญสัม วิงวอนขอความเมตตาอยากกลับคืนบ้านมาสู่แผ่นดินฟางทอง ดีใจเกือบจะได้กลับมาโอ้อนิจจาฝันมาลายลอยล่อง
เพลงสมเกียรติศรีเมืองโขที่แต่งและขับร้องโดยศิลปินเพื่อชีวิตชาวมหาสารคาม หมูคนคันนา บอกเล่าถึงชะตากรรมของนายสมเกียรติศรีเมืองโข อดีตแรงงานประมงไทยที่ไปเสียชีวิตในเกาะเบนจีน่าประเทศอินโดนีเซีย แต่ศพถูกฝังในชื่อนายชยาบุญสำชาวกัมพูชา จนครอบครัวต้องขอพิสูจน์ ดี เอ็น เอ และทำพิธีศพนำอัฐิกลับมาทำบุญที่บ้านเกิด แต่ต้องใช้เวลากว่า สาม ปี จึงสามารถที่จะนำอัฐิมาได้ตามความตั้งใจที่จะพาน้องชายกลับบ้าน